เรื่องนายพรานที่ไปนั่งห้างในป่าดงดิบเวลากลางดึกอันเงียบสงัดแล้วพบเจอกับผีป่าที่น่ากลัว ในคืนเดือนมืดกลางป่าดงดิบนายพรานซึ่งเป็นพรานป่าเชี่ยวชาญได้ตัดสินใจนั่งห้างล่าสัตว์ในความเงียบสงัดของคืนอันหนาวเย็นห้างไม้ตั้งสูงเหนือต้นไม้ใหญ่มองเห็นแนวป่าโปร่งและพื้นที่เปิดโล่งข้างล่าง เสียงลมพัดผ่านใบไม้แผ่วเบาแต่ก็ทำให้ใจนายพรานเต้นแรงขึ้นเขาไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเสียงสัตว์ป่าหรือเสียงอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์เขารู้สึกถึงความอึดอัดแปลกประหลาดกลิ่นเหม็นสาบลอยมาตามลมไม่เหมือนกลิ่นสัตว์ป่าเลย ในเงามืดนายพรานเหลือบเห็นเงาร่างสูงใหญ่ผอมแห้งเดินอย่างเชื่องช้าออกมาจากแนวต้นไม้ มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่แน่ดวงตาสีแดงเรืองแสงสะท้อนแสงไฟ ที่นายพรานจุดไว้มันจ้องตรงขึ้นไปที่ห้างเหมือนจะมองทะลุเข้าไปถึงจิตใจ อยากได้เนื้อไหมเสียงกระซิบแหบพร่าดังขึ้นในหัวนายพรานร่างนั้นยืนนิ่งก่อนจะเอียงคอและหัวเราะเบาๆเสียงเหมือนสัตว์ป่าที่กำลังร้องไห้นายพรานรีบคว้าปืนแต่ไม่สามารถยกขึ้นยิงได้แขนขาแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ร่างนั้นค่อยๆปีนขึ้นมาบนห้างเหมือนจะลากเขาลงไปในความมืด ขณะที่นั่งอยู่บนห้างไฟฉายที่เขานำมาด้วยมีแสงวูบวาบเหมือนจะดับเสียงแมลงกลางคืน เริ่มเงียบไปทีละน้อยจนเหลือเพียงเสียงสายลมที่พัดผ่านยอดไม้นายพรานสัมผัสได้ถึงบางสิ่งผิดปกติความเงียบนี้ไม่เหมือนป่าที่เขาคุ้นเคยมันเงียบจนทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล ทันใดนั้นกลิ่นเหม็นสาบก็ลอยมากลิ่นเหมือนเนื้อสัตว์เน่าแต่ไม่เหมือนกลิ่นของสัตว์ป่านายพรานกวาดสายตาลงไปยังพื้นที่โล่งเบื้องล่าง เขาเห็นเงาร่างหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้ต้นไม้มันเป็นร่างที่สูงผอมลำตัวโค้งงอผิดธรรมชาติ ขาที่ยาวเกินไปและแขนที่ห้อยต่ำดูน่าขนลุกดวงตาของมันเรืองแสงสีแดงสดท่ามกลางความมืดร่างนั้นเคลื่อนตัวช้าๆมุ่งตรงมายังห้างที่เขานั่งอยู่ เสียงกระซิบแปลกประหลาดดังขึ้นรอบตัวเสียงเหมือนลมกระทบใบไม้แต่กลับมีคำพูดที่ฟังดูคลุมเครือ เนื้อของเจ้าหวานนัก นายพรานตัวแข็งทื่อเขาพยายามคว้าปืนแต่เหมือนมีกำลังบางอย่างตรึงแขนเขาไว้เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในความเงียบเป็นเสียงที่เหมือนเด็กและผู้ใหญ่พูดทับกันเสียงนั้นชวนให้รู้สึกเหมือนทั้งตัวถูกบีบไว้จนหายใจไม่ออก ร่างประหลาดค่อยๆปีนขึ้นห้างมันเคลื่อนไหวเร็วผิดปกติลมหายใจของมันได้กลิ่นเหม็นเน่าชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนายพรานหลับตาแน่นพยายามท่องมนต์และภาวนาให้รอดพ้นจากสิ่งนี้เสียงกระซิบแผ่วๆดังอยู่ใกล้หูอยากหนีหรือไม่ง่ายหอรออกทันใดนั้นเสียงปืนลั่นดังขึ้น นายพรานไม่รู้ว่าเขายิงออกไปได้อย่างไรแต่เสียงปืนนั้น ทำให้เงาร่างประหลาดหยุดชะงักเสียงกรีดร้องแหลมเหล็กสะท้อนทั่วป่าร่างนั้นหายไปในอากาศทิ้งไว้แต่กลิ่นเหม็นสาบที่ค่อยๆเลือนหายนายพรานมองรอบตัวด้วยความหวาดระแวงก่อนจะรีบลงจากห้างแล้ววิ่งกลับ บ้านโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย หลังจากคืนนั้นนายพรานล้มป่วยด้วยไข้ป่าหนักอยู่หลายเดือนเขาบอกว่า ในความฝันของเขาเขาเห็นดวงตาสีแดงนั้น จ้องมองอยู่ตลอดเหมือนมันยังไม่ยอมปล่อยเขาไป ความเชื่อเกี่ยวกับผีป่า เรื่องผีป่าเป็นหนึ่งในตำนานที่เล่าขานในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เชื่อกันว่าผีป่าเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในป่าลึกอาจเคยเป็นวิญญาณของผู้ที่ตายในป่าหรือเป็นสิ่งลี้ลับที่อยู่มานานกว่ามนุษย์ พวกมันมักปรากฏตัวเพื่อหลอกหลอน หรือทำร้ายผู้บุกรุก โดยเฉพาะผู้ที่ล่าสัตว์หรือล่วงเกินธรรมชาติ หลายคนที่เคยสัมผัสประสบการณ์แปลกในป่ามักเล่าถึงความรู้สึก ถูกเฝ้ามอง หรือได้กลิ่นเหม็นประหลาดเชื่อกันว่าการท่องป่าควรทำด้วยความเคารพต่อธรรมชาติ และวิญญาณที่อาจอยู่รอบตัวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องร้ายเหมือนในเรื่องเล่านี้ พานกับค่ำคืนแห่งความหลอนในป่าดงดิบ คืนนั้นนอกจากการเผชิญหน้ากับผีป่าที่ปรากฏตัวพร้อมดวงตาสีแดงเรืองแสง นายพานยังต้องเจอกับเหตุการณ์ประหลาดที่ทำให้เขาสงสัยว่าป่าดงดิบแห่งนี้อาจไม่ได้มีเพียงสิ่งลี้ลับธรรมดาแต่เหมือนมีบางอย่างที่มากกว่านั้น ราวกับว่าป่านี้มีชีวิตที่ซ่อนความน่าสะพรึงไว้ในทุกมุม หนึ่ง เสียงแปลกประหลาดที่ไม่มีที่มา ก่อนที่ผีป่าจะปรากฏตัวนายพานได้ยินเสียงแปลกๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นฟังคล้ายคนพูดคุยกันแต่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆห้างเสียงนั้น ดังมาจากทิศทางต่างๆรอบตัวบางครั้งเหมือนอยู่ใกล้แต่พอเงี่ยหูฟังกลับเหมือนเสียงนั้นลอยห่างออกไปเหมือนเป็นเสียงลมที่พัดผ่านแนวไม้แต่ชัดเจนเกินไปเสียงบางช่วงเหมือนเป็นการเรียกชื่อเขาเบาๆซึ่งทำให้เขารู้สึกขนลุกและไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง สอง เงาเคลื่อนไหวในป่าในระหว่างที่นั่งนิ่งอยู่บนห้างนายพรานสังเกตเห็นเงาที่เคลื่อนไหวอย่างผิดปกติ ในแนวป่าห่างออกไปเงานั้นไม่เหมือนสัตว์ป่าปกติที่เขาคุ้นเคยมันไม่มีเสียงกิ่งไม้หักหรือเสียงฝีเท้าแต่กลับปรากฏเป็นการเคลื่อนที่เร็วผิดธรรมชาติเงานั้นเลือนรางเหมือนหมอกจางๆบางครั้งเหมือนปรากฏขึ้นบนพื้นบางครั้งก็เหมือนลอยอยู่กลางอากาศ สาม ไฟฉายที่ดับโดยไม่มีสาเหตุ ไฟฉายของเขาซึ่งเตรียมมาพร้อมอย่างดีเกิดกระพริบและดับลงในจังหวะที่ไม่ควรจะเป็นแม้จะเคาะหรือเปลี่ยนถ่านไฟฉายใหม่แต่แสงไฟยังวูบวาบเหมือนถูกควบคุมโดยบางสิ่งยิ่งไฟดับความมืดยิ่งดูเหมือนจะล้อมรอบเขาเสียงกิ่งไม้ไหวที่อยู่รอบๆทำให้เขารู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่างอยู่ใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ สี่ ลมหนาวผิดฤดูแม้จะเป็นช่วงฤดูร้อนแต่ขณะที่เขานั่งห้างความเย็นแปลกๆกลับพัดมาจากทิศทางที่เขาไม่สามารถระบุได้ลมนี้ไม่เหมือนลมธรรมดาแต่มาพร้อมกับกลิ่นเหม็นชวนอาเจียนซึ่งเป็นกลิ่น ที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งอยู่ใกล้ๆ ห้า ภาพหลอนของสัตว์ป่า ในช่วงหนึ่งของคืนนั้นนายพรานเห็นภาพสัตว์ป่าที่คุ้นเคยเช่นกวางหรือหมูป่าเดินอยู่ใต้ ห้างแต่เมื่อลองเพ่งมองชัดๆสัตว์เหล่านั้นกลับมีรูปร่างที่ผิดเพี้ยนเช่นตักวางที่ดูใหญ่ เกินไปหรือหมูป่าที่ดูเหมือนมีหัวเป็นมนุษย์บางตัวเดินข้ามผ่านพื้นที่หนึ่งไปมาเหมือนติดอยู่ในวังวน หก เสียงหัวเราะของเด็กในป่าลึก ช่วงใกล้รุ่งนายพรานได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กเล็กดังแว่วมา เสียงนั้นฟังสดใสแต่กลับแฝงความเย็นเยียบและแปลกประหลาดเหมือนเสียงนั้น ไม่ได้ออกมาจากคอของมนุษย์จริงๆ เสียงหัวเราะดังจากยอดไม้แล้ว เลื่อนลงมาต่ำ จนเหมือนอยู่ข้างห้างนายพรานมองไปแต่กลับไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด เจ็ด เงาคล้ายมนุษย์ที่ตามติดเขา เมื่อเขาตัดสินใจลงจากห้างและวิ่งกลับบ้านในช่วงฟ้าสางนายพรานสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งวิ่งตาม หลังมามันไม่ส่งเสียงฝีเท้าแต่เขารู้สึกได้ว่ามีสายยอตาจ้องมองจากทุกทิศทุกทางทุกครั้งที่เขาหันไปมองก็ไม่พบอะไรนอกจากความว่างเปล่า แต่เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านเขาพบรอยเท้าแปลกๆที่เต็มไปด้วยโคลนติดอยู่ตามทางเดิน ซึ่งรอยเท้านั้นไม่มีลักษณะของมนุษย์ หรือสัตว์ที่เขารู้จัก บทสรุปที่ยังไม่จบ หลังจากคืนนั้นนายพรานไม่กล้ากลับเข้าไปในป่าอีกเลยเขามักจะฝันร้ายเกี่ยวกับดวงตาสีแดงและเสียงแปลกๆที่ดังวงเวียนอยู่ในหัวเสียงนั้นมักกระซิบว่า เรายังรอเจ้าอยู่ หลายคนในหมู่บ้านเชื่อว่าสิ่งที่เขาเผชิญในคืนนั้นไม่ใช่แค่ผีป่าแต่เป็น เจ้าที่เจ้าทาง หรือสิ่งลี้ลับในป่าลึกที่คอยพิทักษ์ดินแดนของพวกมัน การที่นายพรานล่วงล้ำเข้าไปในคืนเดือนมืดอาจทำให้เขาถูกเลือกเป็นเหยื่อหรือถูกทำให้จำบทเรียนนี้ไปตลอดชีวิต นายพราน พรานผู้มีวิชาอาคม นายพรานไม่ใช่พรานธรรมดาเขาเป็นชายผู้มากประสบการณ์ในป่าใหญ่ และมีความเชี่ยวชาญทั้งการล่าสัตว์และการเอาตัวรอดในดินแดนที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเหยียบย่างสิ่งที่ทำให้นายพรานแตกต่างจากพรานคนอื่นๆ ไม่ใช่แค่ความชำนาญในการใช้อาวุธแต่เป็นวิชาอาคมที่เขาได้รับการถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์ในป่าลึก ภูมิหลังของนายพราน นายพรานเกิดและเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าดงดิบตั้งแต่เด็กเขาได้ยิน เรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับผีป่าและสิ่งเหนือธรรมชาติ ที่สิงสถิตในป่าใหญ่ เมื่อเขาอายุได้ สิบสี่ ปีเขาถูกส่งไปเป็นศิษย์ของหมอผีประจำหมู่บ้าน ผู้เป็นทั้งนักปราชญ์และนักเวทวิทยาครูบาของเขาสอนวิชาป้องกันตัวจากสิ่งชั่วร้าย เช่นคาถาเรียกครูอาคมป้องกันตัวและมนต์สะกดภูตผีวิชาเหล่านี้ ต้องอาศัยทั้งสมาธิและการบูชาเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์เช่นผ้ายันและตะกรุด เครื่องรางที่ติดตัวนายพราน หนึ่ง ตะกรุดป้องกันภัย นายพรานมีตะกรุดทองคำเปลวที่ได้รับจากครูบาตะกรุดนี้ถูกปลุกเสกด้วยมนต์พิเศษเชื่อว่าช่วยป้องกันเขาจากอันตรายทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น สอง มีดหมอ มีดหมอเล่มเล็กที่เขามักพกติดตัวถูกปลุกเสกด้วยวิชาไสยเวทมีพลังในการตัดสิ่งอัปมงคลและขับไล่ภูตผี สาม ผ้ายันกันคุณไสย ผ้ายันผืนเล็กที่มีลวดลายโบราณช่วยป้องกันมนต์ดำหรืออาคมจากฝ่ายตรงข้าม คืนแห่งการปราบผีป่า ในคืนนั้นเมื่อผีป่าปรากฏตัวใต้ห้างไม้ นายพรานรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สัตว์ป่าหรือศัตรูที่เขาเคยเผชิญสิ่งนี้มีพลังเหนือธรรมชาติ ดวงตาสีแดงของมันสะท้อนแสงไฟจางๆทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัวกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยมาเหมือนบอกว่าผีป่ากำลังหิวโหยและต้องการเหยื่อ ขณะที่มันเริ่มปีนขึ้นมาหาเขานายพานไม่เสียเวลาเปล่า เขาหยิบตะกรุดขึ้นมาถือแน่น และเริ่มร่ายมนต์ที่ครูบาเคยสอน คาถานี้เป็นมนต์ที่ช่วยสยบภูตผีและป้องกันสิ่งชั่วร้าย นะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพุทโธ เสียงของเขาดังก้องในความมืดทำให้ผีป่าชะงักไปชั่วครู่แต่มันกลับคำรามเสียงต่ำ และกระโจนเข้าหาอย่างดุร้ายนายพานรีบคว้าปืนและยิงทันทีแต่กระสุนนั้นไม่ได้ยิงเปล่าเขาได้ท่องคาถากำกับไว้ด้วยเชื่อว่ากระสุนทุกนัดที่ยิงจะกลายเป็นกระสุนเงินอาคมที่สามารถทำร้ายสิ่งเหนือธรรมชาติได้ ผีป่ากรีดร้องเสียงดังจนแสบแก้วหูก่อนที่ร่างของมันจะเริ่มสลายกลายเป็นหมอกควันและจางหายไปในความมืดทิ้งไว้เพียงกลิ่นเหม็นและรอยเล็บเล็บต้นไม้บทเรียนจากชัยชนะแม้จะปราบผีป่าได้แต่นายพานรู้ดีว่าสิ่งนี้ไม่ใช่จุดจบผีป่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งลี้ลับในป่าใหญ่ เขาจึงไม่เคยลืมที่จะบูชาครูบาและรักษาอาคมของตนให้มั่นคงอยู่เสมอการล่าสัตว์ในป่าของเขาไม่ใช่เพียงเพื่อยังชีพแต่ยังเป็นการพิสูจน์ตนเองว่าเขาพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งใดก็ตามที่ป่าดงดิบแห่งนี้จะส่งมา นายพานจึงกลายเป็นพรานในตำนานที่คนในหมู่บ้านพูดถึงด้วยความนับถือและเกรงขามในวิชาอาคมของเขา